แล้วก็สิมีหลายของหมูแต่คอม
มีเต็มไหมครับ ของผมมีคันเดียว
ค่ะเดี๋ยวไป
อยู่ในถุงมีเต็มไหมครับ
อ่ะ ช่วงนี้บ้า ช่วงนี้บ้ารถ กระดาษกระดาษโรงเรียนใช่ไหม
บัวครับ ครับขนาดวาดเขียวครับ
อะไรนี่ของใครนี่ คือมุนดีแท้นั่นนั่นนั่นเหยียบหอเอาขึ้นมาเลยล่ะโอ้ยบาปหอแท้
ดาฉันเนี่ย
ของเด็กชาย
ครับลองอยู่บ่ครับ
อ่า
อยากลอง ขอลองครับ ขอลองขอลองหน่อย
ลองตัวไหน
ลองตัวนี้ครับ
โห
ผมลองตัวนี้ครับ
ขอลองตัวนี้ครับ
โอ้ยไม่เอาแบบกว้างสิแบบเป่าเพื่อนเป่าเจ้าของก็ต้องเป่าสิจ๊ะ
แบบเป่า เป่าครับว่างอ่ะ นี่ เป่าไปลองกัน
เหรอเอาไหนของสกายไหนของสกาย
ลอง ไปลองกันนี่ครับ โอ
โอ้ยปะเขาก็พ่นแถยาไปเล่นนาห้องพ่อชิดาอ่านับซิมีกี่อัน
้ หนึ่งสองห้า
เอาใหม่นับใหม่ไม่ได้ยินเลยอ่านับซิมีกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เจ็ดหัวเป่ามาหาครูนะ
โคตรนักเลยครับครูครับครูครับยังนักเลยครับ
ก็หนักแหละดูหัวมันหนัก
หนักนะบ้าน ไม่ยังยังหนักอะไรของเราอีกไม่นาน
เออ
กล้ารถ
พ่อว่าติดเอาไหมครับ
ไปกล้ากับรถไหม
โอ้ยมันจะถึง โอ้
แบตเตอรี่
มันก็ไกลอยู
มันหนักค่รับ มีอะไร
อย่าเพิ่งเป่าบอกว่า อย่าเพิ่งเป่านะ
ไกลออกไกลเป่ากัน
ให้
งู
ใครเป่าก่อน ใครเป่าก่อนปรับแพ้นะคะ
ครับ
มามา
เป่าทีละคนได้ไหมครับ ใช่ครับ
เอาเป่าพร้อมกันดูหนู
ไม่
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ยคิวรถคิว
อ่ะของใครเนี่ยหลังเพื่อนเนี่ย
สกาย ของผมครับ รถเหลือบัตรด้วยครับเหลือบัตรด้วย ผมได้ที่สอง
เอาสกายปล่อยอ่ะให้ปล่อยให้บาสคนเดียวดูซิอาจะล้ำเพื่อนได้ไหม
โอ้ได้ที่สอง
อิ
ได้ที่สามได้ที่สอง
ว อ่ะไปไว้ไว้เป่าบออก
มันหนักอะไรบางอย่างครับ
ไปซ้อมมาพูดเห็นบอนี่หัวจืด ไหนไหนหัวนี้ที่หนึ่งเนี่ยมันเร็วมันเร็วเพราะอะไรลองเทียบดูซิมันต่างกันตรงไหน อันตัวนี้ที่หนึ่งอันนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่า มันเลยร่อนช้า อันนี้มันพอดีมันก็เลยร่อนเร็วกว่าเพื่อน
ผมผมก็